เมื่อกี้กินมันเค็มเขาต้องราด อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะหัวหน้า
แยมจ้ะ
แยมอ๋อ แก้วกินแต่นี่ห่างไปเมื่อกี้ไง มันเค็ม อ๋อเขาต้องราดไอ้นี่โหมันนอกแท้เรานี่
อือหือ อืม
<laughs> ห่างหายไปแล้วเพราะแก้วกิน
อืมหางหาย
<laughs> ปลาช่อนห่างหายแล้วมาบ่นว่าเค็ม
<laughs> อืมต้องมีแยมด้วย เดี๋ยวราดบนตัวมันแล้วค่อยเกลี่ยมลงไป
อ๋อ เป็นจังสี่นี่เอง อ๋อ ถ้าราดมามันจะเลอะเทอะใช่ไหม
ครับ
แต่เขามีไอ้นี่ให้ด้วยนะเนี่ย มันครอบเป็นตัวปลาเลย
อ๋อ
อะไรนี่ครอบ แหมเนาะ
อืม
นี่เป็นเขยไอ้นี่แน่ๆเลย อะไรนะแม่ลา
เออ ไม่ลาปลาน้อย
แม่ลาปลาเผา <laughs> อันนี้
<laughs> เนี่ยฮะเดี๋ยวไปเอาไปเอาเกียร์
อันนี้เค้กปลาค่ะ โอ้ โถเอ้ย กินไปแล้วเมื่อกี้ว่ามันเค็มแท้ การกินโรตีสายไหมอยุธยา วันนี้กินเค้กปลาแม่ลา ขั้นตอนในการเกลี่ยค่ะ อันนี้ อันนี้เป็นเจ้าของร้านเค้กมาเอง หัวหน้าเรา
<laughs>
<laughs> หัวหน้าจุ้ย
ก็ป้าเล่นกิน่ทั้งไม่ทาเลยมันก็เค็มมันเลยครับ
นี ก็ถึงว่าเค็มจังแล้วบอกว่าอันนี้มันน้ำอะไร
<laughs>
<laughs> ก็ไม่เคยซื้อเค้กกินเนาะอ๋อยา
อืม เนี่ยฮะ
อ๋อ ทาให้ชุ่ม
มันก็เป็นเช่นนี้แหละ
คราวนี้มันก็จะหวานหวาน
อือหือ
ก็เมื่อกี้มันหวานอยู่นะหวานแต่เค็มไงผสมกันเค็ม
<laughs> นี่แหละครับเป็นอันเสร็จพิธีอ่ะ
เอายายังไงเค้กปลาของเรา นี่ใครจะกินก็ตักกินเลย
ฮะ ไหนนะ